สวัสดีค่ะมาพบกับคุณครูอ๋อม
สวัสดีค่ะ ครูบี
ครูอ้อมค่ะ
ค่ะสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปอ่านคำคล้องจอง ซอโซ่ถึงนอหนูกันนะคะ เด็กๆไปอ่านพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ไปกันเลย ซอเอ๋ยซอโซ่ ซอโซ่เส้นใหญ่ ใช้ล่ามสิ่งของ ใส่กุญแจของ ของไม่หายเอ่ย ชอเอ๋ยชอเชอ ชอเชอต้นไม้ ปลูกไว้ร่มรื่น อากาศสดชื่น พื้นชุ่มฉ่ำเอ่ย ยอเอ๋ยยอหญิง ยอหญิงเมตตา พูดจาอ่อนหวาน ใจบุญสุนทาน ช่วยงานเก่งเอ่ย ดอเอ๋ยดอชฎา ดอชฎาหน้ามอง สีทองยอดแหลม คนสวมยิ้มแย้ม งามชะแล่มจริงเอ่ย ตอเอ๋ยตอประตัก ตอประตักด้ามไม้ ใช้ปักกระตุ้น วัวควายจอมวุ่น คุ้นกับประตักเอ่ย
ถอเอ๋ยถอฐาน ถอฐานตั้งไว้ ใช้วางสิ่งของ นำฐานมารอง วางของสูงเอย ทอเอ๋ยทอมณโฑ ทอมณโฑงามตา ภรรยายักษ์สี ทศกัณฐ์สามี จู้จี้จริงเอย ทอเอ๋ยทอผู้เฒ่า ทอผู้เฒ่าใจดี มีจิตแจ่มใส ลูกหลานอยู่ใกล้ รับใช้ท่านเอ่ย นอเอ๋ยนอเณร นอเณรสนใจ ในศาสนา บวชด้วยศรัทธา ศึกษาธรรมเอ่ย ดอเอ๋ยดอเด็ก ดอเด็กกตัญญู รู้คุณพ่อแม่ ยามเมื่อท่านแก่ ดูแลท่านเอ่ย
ตอเอ๋ยตอเต่า ตอเต่าตัวน้อย ค่อยเดินช้าช้า เต่าน้อยใจกล้า รับท้าแข่งเอย ถอเอ๋ยถอถุง ถอถุงน่าใช้ ใส่ของหลายอย่าง ยามเมื่อเดินทาง ช่างขนง่ายเอย ทอเอ๋ยทอทหาร ทอทหารทุกคน ฝึกตนกล้าหาญ คล่องแคล่วชำนาญ การสู้รบเอ่ย ทอเอ๋ยทอธง ทอธงของไทย ไตรรงค์สามสี แดงขาวน้ำเงินนี้ มีความหมายเอ่ย นอเอ๋ยนอหนู นอหนูตัวร้าย ทำลายของใช้ แพร่เชื้อโรคไว ทำให้ป่วยเอ่ย
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมไปฝึกอ่านคำคล้องจองที่บ้านนะคะ เพื่อเด็กๆจะได้จดจำพยัญชนะได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย